จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อน จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใคร จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยคิดถึงใคร โว้โว้ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้ว จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อน จะบอกให้รู้ว่าฉันเคย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันได้ทำให้ใคร ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บช้ำใจง่ายไม่เคยเสียตัวเสียใจ โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนคลับน้องลีโอด้วยนะฮะ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อน จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใคร จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยคิดถึงใคร โว้โว้ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้ว จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อน จะบอกให้รู้ว่าฉันเคย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ร้องได้ช่วยกันดังๆมา ว่าผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันได้ทำให้ใคร ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิ ถึงใคร ฉันเคยเจ็บช้ำใจง่ายไม่เคยเสียตัวเสียใจ โอ้โห ขอบคุณแฟนคลับน้องลีโอด้วยนะครับแล้วก็บ้านน้องฟอร์มด้วยทุกคนด้วยนะฮะ ยาวกันไปครับผมมอบผลงานเพลงต่อไปด้วยเลยกันนะครับผม ก่อนที่เจอน้องลีโอนะครับส่งท้ายผลงานเพลงนี้นะฮะอย่าลืมนะครับวันนี้มีร้องคู่ด้วยครับอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนด้วยนะฮะ มา เยแลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมทรงใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไว้จากพอดียังไงว่าภูมิตรงแต่งองค์เยืองกายชักแถวเรียงรายไม้ได้ดูของดี อารมณ์หนาวพัดมายามราตรีเยแลมโซพี่ออกมาที่แท่นราง ชีวิตเยแลมนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงามมาหลายปี อาทุกคืนต้องออกมายืนระเลงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆไอ้ยักย้ายสายเอวก็มีสายที่ขวาที่จะคือละกีกะตา ดูเอวหน่อยได้ไหมจ๊ะ พร้อมกันโยกพร้อมกันมา โอ้ ฮะโอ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  ฮะโอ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  อีกรอบโอ ฮะโอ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 เสียงให้ตัวเองหนึ่งทีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บัดนี้ยายแหลมแก่แล้วผมยาวสีขาวเก้าจัน หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจยังไงเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์นะตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันจะรักษาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพอง ด้านบนสวัสดีครับเหนื่อยกันหรือยังจ๊ะ คงยังไม่เหนื่อยเพราะนั่งกันอยู่ด้านขวาว่ายังไง โอเคน่ารักมากด้านหน้า หรือเปล่าขอเสียงดังๆได้ไหมจ๊ะ ชื่นใจมาก รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย บัดนี้ยายแหลมแก่แล้วผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจยังไงเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์นะตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันจะแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดโพ ขอบคุณครับ ครับเป็นแฟนคลับช่อง Workpoint นะครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นแฟนคลับรายการไม่หมดหนี้ด้วยใช่ไหมฮะ ถ้าใช่ขอเสียงปรบมือดังๆได้ไหมครับ รู้ไหมว่าศิลปินท่านต่อไปชื่ออะไรเอ่ย โอ้โห ชื่ออะไรนะครับ มั่นใจมาก เสียงดังฟังชัดมากขอเสียงปรบมือแฟนคลับน้องลีโอหน่อยได้ไหมฮะ โอ้โห เยอะมากเลย ดูแล้วน่าจะประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ยืนอยู่ พร้อมที่เจอน้องลีโอหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเซลฟี่ก่อนรูปหนึ่งได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ กำลังอยู่กันครบๆขออนุญาตเซลฟี่สักรูปหนึ่งนะฮะคุณแม่พร้อมนะฮะ ยิ้มให้ผมด้วยชูมือให้ผมด้วยนะผมนับหนึ่งสองสามนะคุณแม่นะ พร้อมนะครับ แป๊บหนึ่งฮะตากล้องผมยังไม่พร้อม พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม อีกรูปฮะหนึ่งสองสาม เป็นพระคุณอย่างมากขอบคุณมากครับ เอาไป เอาไปลง เฟซบุ๊ก สักหน่อยนานๆทีจะลงรูปนะคุณแม่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินท่านต่อไป กับศิลปินที่ มีอีโก้ก็ไม่ได้ เพราะเด็กคนนี้น่ารักมาก ศิลปินที่ ชื่อเสียง อนาคตต้องใหญ่โตน้องลีโอไม่หมดนี่ครับ